ถ้านึกถึงผัดหมี่โคราชนึกถึงแบรนด์ไหนกันคะสำหรับหยงนะคะ ต้องแบรนด์นี้เท่านั้นเฉียบผัดหมี่โคราช ผัดหมี่โคราชของหยงวันนี้นะคะ ซอสคือเด็ดมาก เป็นผัดหมี่โคราชที่ถูกต้อง และในที่สุดร้านเฉียบเขาก็มีผัดหมี่โคราชกึ่งสำเร็จรูปร้านนี้นะคะ คือเขาดังมากเขาไม่ได้มีหน้าร้านนะคะ ทุกคนไม่ได้หากินง่ายๆ ถ้าเห็นรถฟู้ดทรัคสีส้มๆแบบนี้นะคะ เดินไปได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน อร่อยแบบกอไก่ล้านตัวไปเลยค่ะ วิธีการทำก็คือง่ายมากๆนำเส้นที่เขาให้มานะคะ มาแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที ส่วนเนื้อสัตว์นะคะหยงก็จะใช้เป็นหมูสามชั้น ผักก็จะมีต้นหอมแล้วก็ถั่วงอกสองอย่างค่ะนำสามชั้นลงไปรวนในกระทะนะคะ ให้สุกพอหมูสุกก็ให้ใส่เส้นตามลงไป เส้นก็ทำจากข้าวเจ้า 100%ค่ะ เป็นเส้นผัดหมี่โคราชแท้ๆ ก็ตามด้วยน้ำซอสผัดหมี่โคราช ซอสของเขานะคะ รสชาติเข้มข้นจัดจ้านมาก เป็นรสชาติต้นตำรับแต่ไม่ได้เผ็ดมากค่ะ และอันนี้คือความจริงแบบไม่อวย ไม่เคยกินผัดหมี่โคราชที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่มาก่อน รสชาติคือให้ 10 10 10 ไปเลยค่ะ ปกติไปโคราชคือซื้อหลายแบรนด์มากมาผัดกินเองที่บ้าน จืดบ้างหวานบ้าง เส้นอืดบ้าง แบรนด์นี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนน้ำซอสนะคะ มีความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียก แล้วก็ตัดหวานเค็มได้แบบลงตัวมากๆเขาทำมาดีจริงๆค่ะทำกินเองที่บ้านก็อร่อยแบบกินที่ร้าน มีซอสขายแยกด้วยนะคะ จะเอาไปผัดหมี่ผัดข้าวก็คือได้หมด ส่วนพิกัดและช่องทางต่างๆนะคะเดี๋ยวหยงจะพิมพ์ทิ้งไว้ให้ แนะนำให้กดติดตามเขาไว้เลยค่ะ จะได้รู้ว่าเขาออกงานหรือว่ามีขายที่ไหนกันบ้างไม่ต้องลุ้น ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากจะอร่อยแบบนี้กดในตะกร้าได้เลย